โอ้โหสวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกแล้วนะ วันนี้ครับผมกับเกมสาวถ้ำนะครับมา เรามาลุยกันดีกว่ามากับเฮียตือ มโหฬารอีกเช่นเคยจ้า ลุยมาเบเจ็ตมา50หมุนก่อนเนาะทุกคน สวยครับผม ไหลไปลูกเฮ้ย ไหลดีนะ10มา เฮ้ย10ไม่มาได้อย่างไรแบบนี้โอเคมา ไหลไปต่อทุกคนเอ้ย10ไปไหลไหม เขียวแถว3ไม่มาเต็มหน้าจอทุกคนเอ้ยอีกเอ้าลุ้น scatter ซะงั้นมาเร็วๆก็ดีนะทุกคนโอ้โหเอ้านึกว่ายังไม่ไหลไหลให้อุ้ย ต้องมานะแบบนี้ทุกคนเอ้ย ผมว่ามันต้องมาจริงสวยครับผม เอ้ย scatter 6ตัวทุกคนโห เอ้ยมาเร็วนะมา เรามาเริ่มกันเลยครับ14หมุนมา เขาจะให้เราหรือเปล่าเนาะน้องสาวทำเอ้ยขอหน่อยจ้า ขอเลยจบเร็วๆดีกว่าไหมโอเคไหลไปครับผมเก็บคูณไป โอเคระวังก้อนโตนะเฮ้ย super mega ไม่ดี300นะทุกคนนะ300ไปจัดไป300แรกของเรากับคูณ6ขอคูณ10หน่อยดิ ให้ถึงคูณ10นะ โอเคคูณแบบละไหลไปคูณ10อุ้ยไหลแบบนี้คูณ10มาครับเต็มเต็มทุกคนนี่เขียวไหล กลายเป็นสีฟ้านะเมื่อกี้เนาะ เขียวมาดี โอ้อุ้ยเขียวมาวะเฮ้ยขอเคไป เคมารู้เรื่องทุกคนเอ้ย ใช่เคมารู้เรื่องนะเมื่อกี้นะ มาจัดไป 1,000 อีก 1,000 จัดไปลูกไหลไปเรื่อยเอ้ยไหลดีว่ะเฮ้ย ดูดิทุกคนเบ็ดเจ็ดทุกคนเอ้ยหูแบบนี้มันแบบนี้ทุกคนเอ้ย มาลิงก์ใต้คอมเมนต์ผมจะปักหมุดไว้นะทุกคนนะใครอยากตามผมมันๆแบบนี้โอ้โหสาวถ้ำโคตรมันเลยทุกคน เบ็ดเสร็จนะครับผมมากับอีก600 super mega เนาะ โอเคเราต้องไปต่อแล้วเหลืออีก8หมุนทุกคนเลยโอ้โหคูณ24ว่ะมันต้องมาแล้วแหละโอ้โห ขอตัวโตๆหน่อยดิ ยังไหลอยู่ขอแบบว่าหน้าทองยักษ์แดงอะไรแบบนี้ อีก7หมุนมีโอกาสเนาะเรามีโอกาสปังนะทุกคนนะ มาเรื่อยๆดิ ขอเถอะ ขอปังๆกันนี้ได้ไหมคูณ30แล้วทุกคน ไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะโหทุกคนเอ้ยใครอยากปังแบบนี้นะอยาก อะไรแบบนี้นะทุกคนเลยตามผมมาได้นะครับลิงก์ ใต้คอมเมนต์นะครับผมจะปักหมุดไว้เลยทุกคนเอ้ยตามผมมาครับผม ดูดิทุกคน ขอเขียวไหล อีกหมุนหนึ่งอีกหนึ่งหมุนสุดท้ายแล้ว โอเคทุกคน โอเคนะถือว่า2,600ก็โอเคสำหรับผมมากๆเลยนะมากกับ bet 7นะทุกคนนะโหเล่นมันๆแบบนี้ทุกคนต้องไปต่อนะครับผม กำลังไหลเนาะทุกคนเนาะ ต้องไปต่อยักษ์แดงขอไหลเคยักษ์ปื้อ เขียวอะไรยังไงไม่ไหลเราไปต่อทุกคน ใครอยากปังๆแบบนี้แตกแจกแบบนี้นะทุกคนเนาะตามมาเลยครับผมลิงก์ใต้คอมเมนต์ปักหมุดนะผมจะปักไว้ให้ทุกคนดูดิเต็มหน้าขนาดนี้ทุกคนดูดิเขียวก็มาเต็มหน้าไปทุกคนนี่ไหลนอกนี่ทุกคนโหไหลนอกก็มาไหลในก็ดีนะทุกคนนะ อุ้ยมันเอาเรื่องว่ะ bet 7ทุกคนเอ้ย ระบบดีๆอะไรแบบนี้นะทุกคนนะฝากถอน auto นะมีรองรับระบบ True Money อะไรแบบนี้ทุกคนเอ้ย ตามผมมาได้นะครับ10ไหลไหม ลิงก์ใต้คอมเมนต์ปักหมุดนะผมจะปักหมุดไว้ตรงนั้นนะทุกคนนะกู ยังไงยังไงยังไงโอเคคิวไหม คิวไม่มาไปต่อทุกคนเอ้ย ขออีกสักดอกปังๆหน่อยได้ไหมผมว่านะ อีกสักดอกปังๆจะได้ไหมเนาะ โอเค เขียวมา เขียวไม่มาเราไปต่อทุกคนเอ้ยคิวมา แตกเต็มหน้าโอ้โหไหลนอกโคตรดีคิวมา คิวไม่มาเราไปต่อทุกคน อย่างเงี้ยต้องไปต่ออยู่แล้วนะทุกคนนะ โอเคจัดไปไฟกับพริบให้ผมดี ไฟกับพริบให้ผมทีลูกพี่ ยังไง เขียวไหม เขียวมาเมื่อกี้เต็มจอนะทุกคนนะ เขียวมาเมื่อกี้เต็มจอมาทุกคนผมว่า เราคงต้องลองอีกนะ ไปอีก50หมุนมาทุกคนเขาจะให้เราไหม มันกำลังให้หรือมันกำลังจะอะไรนะผมดูนะดูทรงนะ โอ้โหเริ่มแล้วว่ะเริ่มสับไปแล้ว เริ่มสับละเริ่มไหลละ เงินนะทุกคนไหลไปละดู มาแต่เราต้องสู้ต่อทุกคน เราต้องลองครับต้องวัดดวงนะทุกคนนะ มาครับใครอยากจะตามผมมานะทุกคนมาตามผมมาได้ครับลิงก์ใต้คอมเมนต์ปักหมุดนะผมปักไว้ให้แล้วทุกคน เว็บชัวร์ระบบทันสมัยนะครับ ระบบ auto รองรับ True Money อะไรแบบนี้ ตามกันมาได้ทุกคนเอ้ยผมอยากให้เข้ามาจริงๆมาเจอระบบใหม่ๆนะทุกคนปีใหม่แล้วทุกคนเอ้ยจะใกล้ปีใหม่แล้วต้องเปลี่ยนเว็บเล่นนะครับผมตามผมมาได้วายไหลมาดิลิงก์ใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับแดงยักษ์แดงมาคือบันเทิงนะเมื่อกี้นะ เราไปต่อทุกคนเอ้ย มา โอเคยังไง Scatter ขอ scatter อีกรอบหนึ่งได้ไหมพวกพี่โอ้โหหมดละ หมดแล้วทุกคนมา ผมได้ผมก็ต้องถอนนะทุกคนนะผมขอตัวไปถอนกันนะทุกคนเช่นเคยครับผมใครอยากจะตามผมมาเล่นนะครับลิงก์ใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับผมสวัสดีครับ